ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Sung Jinwoo EVO นะครับทุกคน นี่เลยนะครับ นี่ ครับผม อ่ะ โอเคนะ ซึ่ง Sung Jinwoo นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดู passive กันก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้อันบนนะครับ Job Request นะครับ จะเป็น passive ก่อน EVO นะครับ ก็คือ ทุกครั้งที่ Sung Jinwoo เนี่ย ปิดชีพมอนนะครับหรือว่าฆ่ามอนได้นะครับ จะเพิ่ม damage 0.1 นะครับ เพิ่มสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 40%นะครับ แล้วพอ EVO นะครับ ก็จะมี2 passive ใหม่นะครับ เป็น Necromancer กับ King of the Shadow นะครับ Necromancer นะครับ อัปเกรดขั้นที่ 8 นะครับ จะ มี skill เสกมอนขึ้นมานะครับ เป็น Arise นะครับทุกคน จะเสกมอนเนี่ยออกมาทั้งหมด 20 ตัวนะครับ สูงสุดเนี่ย 40 ตัวนะครับทุกคน ซึ่ง 15 ตัวเนี่ยจะเป็นกองทัพเงานะครับ ส่วนอีก 5 ตัวเนี่ยจะเป็นอัศวินเงานะครับ แล้วก็ King of the Shadow นะครับ อัปเกรดขั้นที่ 8 เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่กองทัพเงานะครับฆ่ามอนได้นะ damage ของ Sung Jinwoo เนี่ยจะเพิ่ม 2.5% นะครับเพิ่มสูงสุดอยู่ที่ 25% นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับ Aegis ด้วยนะครับ เพิ่ม 2.5% นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 25% เหมือนกันนะ สำหรับ King of the Shadow นะครับ แต่ว่า มันจะต้องอัปเกรดขั้นที่ 8 ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ passive 2 อันนี้ได้นะ ซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้คู่กับ Aegis ได้นะครับทุกคน โอเคนะ แล้วก็ Sung Jinwoo นะครับ จะมี cosmetic ด้วยครับนี่ ใส่เข้ามานะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย ครับทุกคน โอเค ซึ่ง Sung Jinwoo ของผมนะครับเวล 49 นะ ก็ไม่ต่างจาก 50 แล้วครับ ส่วน buff เนี่ยเป็น buff ตีเร็วนะครับส่วน stat นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ BAB นะครับทุกคน โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ Let's go โอเค ซึ่ง Sung Jinwoo นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เก่งในเรื่องของ passive กับของ skill นะ โอเคไป เดี๋ยวเราวางเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Sung Jinwoo นี่ ครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูท่าโจมตีกันไปเลยนะครับ เบาเสียงนิดหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับท่าโจมตีนะครับ จะเป็นพุ่งไปฟันรัวๆนะครับ แล้วก็ passive ก่อน EVO ก็จะใช้งานได้ด้วยนะครับ ก็คือคิวมอนแล้วจะเพิ่ม damage นะครับเดี๋ยวผมวางตัวก่อนเดี๋ยวมันหลุด โอเค นะแล้วก็จะรีวิวแบบเรียวๆไปเลยนะครับทุกคน โอเคนะ นี่เห็นไหมทุกคนนะพอมันฆ่ามอนได้มันจะขึ้น damage นะครับ อันนี้จะเป็น passive ก่อน EVO นะ นี่นะครับ ทุกคนเห็นปะมันจะเพิ่ม damage นะครับ ยิ่งฆ่ามอนเยอะนะครับ ยิ่งเพิ่ม damage นะแต่จะเพิ่มได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 40% นะ โอเค แล้วเราจะ รีวิวแบบ real ๆเลยนะครับทุกคน ไม่ตัดคลิปทางนั้นแหละ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีอีกิสนะครับทุกคนเราสามารถเอามาเล่นคู่กับ Sung Jinwoo ได้นะ ไงเฟียวอ่ะเพราะ Sung Jinwoo เนี่ยจะ buff damage ให้อีกิสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีกิสร่างธรรมดาหรือร่าง EVO นะมันจะ buff damage ให้นะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 25% เลยนะ เห็นไหมทุกคน passive ใหม่2อันนะครับจะต้องอัปเกรดขั้นที่8ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวผมวางตัวก่อนเดี๋ยวมันหลุด โอเคมา รอดไหมเนี่ย สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง โอเคนะครับอ่ะโอเคซึ่ง Sung Jinwoo นะครับจะวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับนี่กดดูอย่างนี้ได้นะนี่ แล้วก็ใช้เงินวางนะครับอยู่ที่ 1,700 นะโอเคไปอัพกันเลยดีกว่าขั้นแรกนะครับใช้เงิน 1,500 damage นะครับจะเป็น 2,320 ระยะเวลาการโจมตีเท่าเดิมนะครับส่วนระยะเพิ่มเป็น 23 นะ โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 3,000 นะครับ damage จะเพิ่มเป็น 3,490 นะครับ ระยะเวลาเหลือ 5.2 นะครับเพิ่มระยะเป็น 25.1 แล้วก็แอนิเมชันใหม่ นี่ พุ่งไปเสียบ อย่างนี้นะครับ นี่นะโอเค เดี๋ยววางข้างหลังก่อนนะเดี๋ยวมันหลุดนะครับทุกคน โอเค นะมาขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 4,000 นะครับ damage จะอยู่ที่ 30,000 3,570 นะครับ ขออภัย ใช้เงิน 4,000 นะครับ damage จะเพิ่มเป็น 4,190 นะครับระยะเวลาเท่าเดิม ส่วนระยะเพิ่มเป็น 26 นะครับ โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 5,000 นะ damage จะเพิ่มเป็น 4,810 ระยะเวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มเป็น 27.2 โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 7,500 damage เพิ่มเป็น 5,580 ระยะเวลา 4.8 นะครับระยะเพิ่มเป็น 31.4 แล้วก็แอนิเมชันใหม่ เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อน พุ่งไปเสียบเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค นะขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 8,000 นะ damage จะเพิ่มเป็น 6,410 ระยะเวลาการโจมตีนะครับ 4.8 แล้วก็ระยะ 32.4 นะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน 10,000 นะครับ damage จะเพิ่มเป็น 7,730 ระยะเวลาการโจมตีนะครับ 4.4 ส่วนระยะเพิ่มเป็น 34.5 นี่เห็นปะทุกคนขั้นต่อไปนะครับเป็นขั้นที่ 8 นะ จะเพิ่ม skill มานะครับเป็น Alice นะ แล้วก็จะปลดล็อก passive 2 อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลย นี่นะครับ พออัพถึงขั้นที่ 8 นะครับ จะมี skill Alice นะครับ cooldown อยู่ที่ 1 นาทีนะ ซึ่ง skill นี้นะครับจะเป็นการเสกมอนออกมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ แล้วก็ พวกกองทัพเงาเนี่ย ถ้าเดินชนศัตรูแล้วศัตรูตายไปนะครับ จะเพิ่ม damage ให้กับ Sung Jinwoo อีก 2.5% นะครับ เพิ่ม damage สูงสุดอยู่ที่ 25% นะ โอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะครับ นี่ จะเสกออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งหมด 20 ตัวนะ นี่นะครับจะเป็นอัศวิน 5 ตัวนะครับ แล้วก็เป็น กองทัพ 15 ตัวนะ นี่อย่างนี้นะครับ บ้านแล้วก็ Sung Jinwoo จะเพิ่ม damage เรื่อยๆนะครับ เพิ่ม 2.5 เมื่อกี้นะ เห็นปะตอนนี้ Sung Jinwoo ผม damage ขึ้นมา 10,000 ละ นะครับ โอเคนะขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 14,000 นะครับ damage จะอยู่ที่ 12,330 ระยะเวลา 4.4 นะครับ ระยะเพิ่มเป็น 38.7 โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 16,500 นะครับ damage นะครับ จะเพิ่มเป็น 13,690 ระยะเวลาเท่าเดิม ระยะเพิ่มเป็น 42.9 นะครับ โอเค เดี๋ยวรอตังก่อน นะ นี่เห็นปะมันค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วนะครับ นี่ ครับ skill นี้นะ กดไปเลยอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นปะทุกคนมาเสกออกมาอย่างนี้ ทั้งหมด 20 ตัวนะครับ เดินชนบอสไปเลยแบบชิวๆ เห็นปะเห็นปะ อัพไปก่อนนะครับนี่ โอเค ต่อไปขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 20,000 นะ damage จะเพิ่มเป็น 15,120 ครับ ระยะเวลาเท่าเดิมนะ ส่วนระยะเพิ่มเป็น 46 นะครับ แล้วก็ Sung Jinwoo ขั้น EVO นะครับ จะอัพเกรดได้ทั้งหมด 11 ขั้นนะครับ นี่ขั้น 20,000 จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวรอตังค์สักครู่นะครับทุกคน คือ Sung Jinwoo เนี่ยเป็นตัวที่เล่นต้นเกมก็ดีนะครับเล่น late game ก็ดีนะครับเพราะว่าพอเราอัพมาถึงขั้นที่8เนี่ยเราไม่ต้องอัพสุดก็ได้นะครับเราก็สามารถใช้ skill นี้ได้แล้วนะแล้วก็ต้นเกมเนี่ยตีหลายฮิตด้วยนะครับสามารถจัดการตัวโล่ได้ นะ ละลายไอ้พวกเลือด2หลอดก็ได้นะครับทุกคน นี่ ผมอัพตันแล้วนะ แล้วก็วางได้3ตัวอีกต่างหากนะครับทุกคนแถม skill cooldown เร็วด้วยนี่ เห็นปะใช้ได้เรื่อยๆเสกมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ไง คุ้มค่าครับสำหรับการ EVO นะ Sung Jinwoo แล้วถ้าเกิดใครมี Sung Jinwoo แบบหลายๆตัวเนี่ยไปทำเป็น3ดาวก็ได้นะครับนะ damage จะได้แบบเพิ่มขึ้นอีก นะแล้วเกิดใครเนี่ยที่มี buff โหดๆเนี่ยแม่งโคตรเก่งเลยนะครับสำหรับ Sung Jinwoo เนี่ยวะ แบบ cooldown อย่างเร็วนะ เนี่ยดูดินะครับทุกคน ระยะก็ไกลนะครับ ระยะเวลาการโจมตีก็ ปานกลางนะครับ damage ก็โอเคนะครับแถมมี skill เสกมอนออกมาอีก ไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับสำหรับ Sung Jinwoo นะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับผมแนะนำให้ไปลง Legend Stage Act 3นะครับเพื่อหาอีกิสมาเล่นคู่กับ Sung Jinwoo นะ เพราะว่า Sung Jinwoo เนี่ยจะสามารถ buff damage ให้กับอีกิสได้ด้วยนะ นะโอเค นะครับก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ